ตอบนักข่าวแบบนี้ กัปตันคิม วิเคราะห์ความตกต่ำ สาวเกาหลี ในเนชั่นลีก 2022 ถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคิมยอน คยองนักวอลเลย์บอลสาวอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ที่มองผลงานของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ที่ผ่านมา โดยในงานแถลงข่าวการย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้งกับอินชอนฮึนกุ๊กไลฟ์อินชัวรันพิงสไปเดอร์ของนักตบลูกยางสาววัย 34 ปีบรรดานักข่าวได้ถามถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการตัดสินใจย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิด อย่างไรก็ตามมีนักข่าวรายหนึ่งได้ถามถึงสาเหตุที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ตกต่ำจนน่าใจหายหลังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยแม้แต่เกมเดียวในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ที่ผ่านมาด้วยการจบอันดับสุดท้ายของตารางแบบไร้แต้ม ซึ่งคิมยอนคอควายยอยักษ์ออ่างงองูได้เงียบใสสักก่อนตอบนักข่าวว่าให้ดูการพัฒนาของวอลเลย์บอลไทยเป็นตัวอย่าง ขอให้ดูทีมชาติไทยเป็นตัวอย่างผู้เล่นตัวจริงของพวกเขาล้วนออกไปเล่นในต่างประเทศหรือไม่ก็เคยมีประสบการณ์ในการเล่นต่างแดนพวกเขาได้เรียนรู้และมีประสบการณ์จากการเล่นในลีกเหล่านั้นพวกเขาจึงกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งเมื่อมารวมตัวกัน ฉันหวังว่าผู้เล่นเกาหลีของเราจะก้าวออกไปเล่นในต่างประเทศเรียนรู้การเล่นมากมายในประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่งฉันยังคิดว่าเราจะดีขึ้นในอนาคตดังนั้นฉันหวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจกันนักตบลูกยางแดนโสมกล่าว สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 แถมยังสามารถสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกทำให้ขยับรั้งอันดับ 14 ของโลกด้วยการมี 204 คะแนน ขณะที่ทีมชาติเกาหลีใต้หล่นลงไปอยู่อันดับ 19 ของโลกด้วยการมี 162 คะแนนส่วนในระดับทวีปทัพนักตบลูกยางสาวไทยก็สามารถแซงเกาหลีใต้ขึ้นมาอยู่ที่ 3 ของเอเชียได้สำเร็จโดยเป็นรองเพียงแค่จีนและญี่ปุ่นเท่านั้น